นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองยิง S1 กันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอัปเกรดนะ ตอนนี้ผมติดกล้องไว้ด้านบนนะครับ ตอนนี้เราใช้เลเซอร์ยิงจากด้านล่างนี้ใส่กระสุนเข้าไปก่อนสัก4นัด เพราะว่าเราไม่ได้เล็งเลยนะ ตอนนี้คือเราจับยกแล้วก็ยิงเลย นะครับ เป้าของเราอ่ะเป็นขวดนะครับ อยู่ในนู้น ระยะของเราตอนนี้ที่เรายิงก็ประมาณ10เมตรครับเนี่ยนะครับ ขวดสีเขียวเนี่ยนะไอ้เนี่ยนะไฟสีเขียวส่องเนี่ยนะครับเนี่ย นี่นะครับ วิธีการใช้ของเราก็จะกดปุ่มแล้วก็สไลด์เข้ามา แก๊ก ยืดออกไป ลองดูเลยนะครับ1 2นี่นาที่1แตกกระจายเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราลองใส่อีกขวดหนึ่งดูนะ ครับ ลองใส่อีกขวดหนึ่งดูให้ดูนะครับ ซ้ำเข้าไป ยืดออกมา เห็นไหมครับ1 2นี่ฮะโอ้โหกระเด็นถึงนี่เลย แตกแรงมากครับตัวนี้เนี่ยครับสำหรับรีวิว S1 นะครับขอบคุณครับ